ดีใจมากที่ Sushiro มาเปิดที่สาขา Central Pinklao ค่ะ อร่อยค่ะ อาหารคุณภาพดีเหมือนเดิม รักมากค่ะ ดูอาหารเต็มโต๊ะเลย เพราะว่าชอบมากจริงๆ
ดีใจเพราะว่าอยู่แถวนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็ Sushiro เป็นอีกร้านประจำที่อยากกินแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเปิดที่นี่นะครับ
ประทับใจไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมค่ะวัตถุดิบดีแล้วก็เมนูก็คือหลากหลายตอนนี้มีเมนู seasoning อยู่ด้วยเป็นพวกปูอะไรเงี้ยซึ่งแพรชอบกินมากๆเลยค่ะ
ฝากให้ทุกคนมาลองชิมที่สาขานี้ด้วยนะคะ สาขา Central Pinklao ค่ะ
ตอนนี้ Sushiro ได้เปิดอยู่ที่ Central Pinklao แล้วนะครับ แฟนคลับ Sushiro พลาดไม่ได้เลยครับ
อร่อยขึ้นทุกครั้งที่มากินเลยค่ะ
Sushiro เนี่ยก็มีความสดใหม่แล้วก็อร่อยมากๆเลย อร่อยจริงๆค่ะ มาลองกินกันนะ